สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องฝันพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ฝันพารวยจะพา เอฟ ซี ไปติดตามกับปู่ดำแสนสิริเนาะค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ใจบุญนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าซึ่งปู่ดำปล่อยออกมาแล้วสี่ตัว ตอนคลิปแรกก็ปล่อยไปแล้วเนาะค่ะ กะปู่ดำจะสิมาวงให้ตัวใดนั่นค่ะ ปู่ดำก็บอกมาแล้วเนาะค่ะ ว่าปู่ดำวงให้ตัวใดก็ให้ เอฟ ซี ใส่พิจารณญาณเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าปู่ดำวงแล้วเฮาจะจัดได้บ่จัดได้ตัวใดก็มาฟังไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับทางช่องฝันพารวยด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางในการหาคลิป หาตัวเลขหรือว่าหาสิ่งดีๆมาฝาก เอฟ ซี อีกต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญเพิ่นก็บอกข่าวมาแล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปติดตามนำกันเลยเนาะค่ะว่า เอฟ ซี เพิ่นปู่ดำเพิ่นวงให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะกลับไปติดตามนำกันเลยค่ะ
ไป
พี่กำลังสิกดไปพอดี
อ๋อไอ้อันโตโตที่วิ่งอ่ะ
ค่ะ
นุชเป็นเอง ที่บอกว่ามันบอกว่าเลขตัวเดียวมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด
ค่ะ
จ้า
อืม
อืมแล้วก็วงวงก็ตามนั่นเลย
ค่ะ
สามสามเพิ่นอ่อนเพิ่นตัดถิ่มเลย
โอ้สามออนตัดถิ่มแล้วแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นตัดเลย
อ๋อ
เลขเลขเอ่อเลขสองตัวขอเวลานะขอเวลาก่อน
ค่ะ
จ้าเพิ่นว่าใกล้ออกพรรษาแล้ว
ค่ะ
ก็อันสิให้สิให้สิให้อยู่แต่ว่าขอเวลาก่อนกันว่าใกล้ใกล้เข้าพรรษาแล้วเดี๋ยวอันเดี๋ยวปู่อั่นจำศีลจักหน่อยเกินเดี๋ยวจะมาบอกอีกที่นึง
ค่ะ
อันเพิ่นว่าที่หน้าที่หลังพากันน่ะเฮ็ดเฮ็ดจัดให้มันนั่นถูกแน่ว่าซั่น
<laughs>
บัดนี้หมู่มาเฮ็ดให้
ค่ะ
อ่าหมู่มาจัดให้แนวผู้ชายจัดให้เนาะโอ้
<laughs>
จ้ะตะกี้จะติดแต่สามห้าแปดตะกี้ติดห้า
อ๋อ ค่ะ
ช่วงหลังๆนี่สิมาติดสิบห้า
แม่นแม่น
จ้ะนุนุสังเกตเมือง
ค่ะ
จ้ะแต่แต่อยู่ที่ว่าตัวใดเพิ่นสิยึดหลักให้เฮาจังซี้นะ
ค่ะ
แต่มางวดนี้เจ็ดมาแฮง
อืม
อืมเพิ่นบอกว่าเจ็ดน่ะมาแฮงห้าตัวห้านำก้นสามเอ้ยกับหนึ่งนำก้น
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแต่เจ็ดกับห้านี่มาแฮง
อืม
จ้ะคือนุชก็อยากให้อัน <coughs> พี่ขวัญน่ะ บอก เอฟ ซี ว่า
ค่ะ
ถ้าตัวใดที่เพิ่นบอกว่ามาแฮงน่ะให้จับหลักไว้
ค่ะ
จ้ะคือคืองวดเมื่อกี้นี่ล่ะที่บอกว่าถ้าถ้ามันขึ้นทั้งสองตัวมันเป็นหกสี่จังซี่แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมันเป็นหกสี่ล่ะซึ่งเลขห้าน่ะที่นุชย้ำแล้วย้ำอีกว่าแต่ปู่ก็บอกว่าเลขห้านี่มันมาแฮงจังซี่นะ
ค่ะ
คันสิขึ้นไปเบิดห้ามันสิหลุดแม่นบ่ล่ะ
อืม ค่ะ
จ้าคันห้าหลุดนี่มันมันก็บ่แม่นอีกจังซี่นะ
ค่ะ
นุชถึงได้กลับมาเอาแม่นนุชบ่มักนุชก็ได้กลับมาเอาอะนะ
อืม ค่ะ
มันยังติดหาเพิ่นอยู่จังซี่นะ
อืม
ที่นี่นุชก็เลยสิถือยึดหลักของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ห้ากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ด
จ้ะห้ากับเจ็ดอาจจะมาด้วยกัน
อืม
จ้ะที่ที่เพิ่นเว้านะ
ค่ะ
อาจมาด้วยกันจังซี่นะ
ค่ะ
จ้ะแต่ตัวที่เพิ่นวงให้สวยแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
สวยแล้วแต่ก็สิมาย้ำให้อีกคือเก่าตัวใดมันดีมันสวยเพิ่นก็สิมาเฮ็ดให้
ค่ะ
จ้ะเอ่อมื้อมื้อใกล้สิเลขออกจักประมาณ สองสาม มื้อนี่เฮ็ดให้ครบแต่งให้ครบ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแต่ว่าอันนี้มันจะแค่แค่เอ่อผลไม้ห้าอย่างเออจะจะบ่จะบ่อันเก้าอย่างคืออันนี้จังซี่นะ
อืม อ๋อ คือสี่ตัวนี้เห็นบ่ค่ะ
จ้ะ
อืม
แต่ถ้าสี่ตัวนี่คันเฮาเฮ็ดบ่บ่บ่ถูกก็บ่ชัดเด้พี่ฝัน
ค่ะ
สวยอยู่แต่ว่านุชสวยเอ่อแปดเก้าเด้
แม่น ก็ก็ดีเดะปล่อยออกมาแบบนี้คือแปดเก้านี่มันจะ มันจะอั้นซุงวดเนาะ อันนี้ดี
อือ
ดีคือแบบว่า เออ เราปล่อยเนิ่นๆเลย มัน มันจัดง่ายจั่งซี้นะ
จ้ะ
ค่ะ
มันก็เนิ่นอยู่ซื้อก็ซื้อโอ้ยหนูบ่เคยเห็นเลขอีหยังกระดอกกระเดี้ย
แม่น ไอ้ <laughs> เลขหนึ่งอยู่ เลขแดด เลขหนึ่งอยู่ข้างบนนี่ คือ คือเด่นบ่
เอ่อเลขหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อบ่ได้บ่ได้ไอ้นี่แต่เพิ่นว่าหนึ่งน่ะมันมาอันดับสามพุ่นเด้
อ๋อ
จ้ะว่าที่ที่แห้งที่สุดคือหากับเจ็ดอาจจะมานำกันก็ได้พุ่นเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ่อมันบ่มีผู้ถามให้แหม
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้มีเจ็ดแม่นบ่ แต่ว่าแฮ
ตอนนี้
มาแรงอยู่แต่บ่ทันได้มี บ่ทันได้ลงเจ็ดเดะเนาะ บ่ทัน มัน มันบ่ทันได้มีเลขเจ็ดอะนะพี่ก็เลย
จ้าบ่มีลูกเกดเพราะว่านุชบ่ลงให้
ค่ะ
เอาเอาไว้ก่อน
ค่ะ
เล่นเล่นเลขตัวเดียว
ค่ะ
จ้าก็มีมีมีหยังก็มีหนึ่ง
ค่ะ
มีห้ามีเจ็ด
อ๋อ ค่ะ
จ้ามีมีงวดที่แล้วของเพิ่นกับเขามาเบิดทั้งสามตัวเลยเด้
แม่น
จ้างวดงวดที่แล้วนี่ของของเรากับมาเบิด
ค่ะ
ของเรามีสองมีเก้าแล้วก็มีห้า
แม่น
จ้างวดที่แล้วเขาเบิดเลย
ค่ะ
เขาทั้งสามตัวแต่ว่าเนี่ยน้องมาอันหนูสิอันเลขเลขวิ่งกันปูอยู่ดอกมันเขาทุกงวด
ค่ะ เลขวิ่งเข้าดีอยู่ แต่มันลงทุนหลายแหล้ว
จ้าเพิ่นว่าสิสิร้องเล่นอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
มันก็ผู้ใดขาวิ่งนี่
บ่
ได้แล้ว
ค่ะ
ว่างหันก็จะแม่นได้เอากับมาบุญเนาะ
แม่นค่ะ
จ้าแล้วก็ไอ้อันหากับมาล่างได้เบิด
ค่ะ
แต่ว่าหนูเล่นบ่เป็นอันนี้
อืม แต่ว่างวดนี้แปดเก้านี่คือปู่วงมาแล้วเนาะ
จ้าวงวงแล้ว
ค่ะ ก็จะ
เจ็ดนี่เอาไปก่อน
ค่ะ
จ้า
แต่ถ้า
เอาไปก่อน
ถ้าผู้ใดสิจัดก็จัดได้เลยเนาะ
จ้าเพราะว่าเออมันมันก็ได้มาแค่คู่เดียวแม่พี่ฝัน
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้เบิดคือกันได้คู่เดียวนึง
ค่ะ
แต่เพราะว่าเพิ่นมาตัวนี้ก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นสิใส่อันเจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ทันได้ให้ไปเฮ็ดหยังให้จำศีลจักหน่อยก่อน
อืม
เออ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ให้จัดเด้
ค่ะ
จ้ะเพิ่นก็บ่ให้บ่ให้เพิ่นเอามือบังไว้
อ๋อ ค่ะ
เออบ่ให้เพิ่นว่าเอาเอาตัวนี้ไปก่อน
ค่ะ
เอาตัวนี้ก่อนให้จำศีลก่อนแล้วค่อยเอาซั่นอืม
อืม ค่ะ
แต่งวดหน้าสิซื้อเค้กมาให้นำโตจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ก็พยายามให้ผู้เน้นให้
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็ให้อะนะ
ค่ะ
เพิ่นให้เพิ่นก็ว่าอั่นสิสิเอาบ่นะเอาอยู่ปู่
ค่ะ <chuckles>
เพิ่นก็ว่าเอาอยู่ปู่เนาะแต่มันบ่มีคนสอให้แม่พี่ฝันเพราะว่า
อืม
มันโควิดอยู่นี่มาฮอดบ้านนุชแล้วเด้
ค่ะ บ่
ไปอันเขาอันถ้าถ้าผู้ใดจับได้
ค่ะ
เอ่อระหว่างห้ากับเจ็ดนี่จับคู่ใส่ได้เลย
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี มีมีตัวใดที่ว่าชอบหรืออีหยังหรือที่ว่าเออมันเด่นมันสวยจังสิจับใส่ห้ากับเจ็ดได้เลย
ค่ะ
จ้ะตัวตัวรองลงมากกับเลขหนึ่งแต่ไม่ใช่รองอ่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เออรองรองแบบแรกอยู่
ค่ะ
จ้ะแต่สำหรับสำหรับปูนี่ ก็บ่ทันได้สวยปานใดจังซี้นะ
ค่ะ
จ้ะสำหรับหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าสวยที่สุดคือห้ากับเจ็ด
ค่ะ
จ้ะ
อืม
แต่ก็เพิ่นก็สิมาบอกอีกรอบนึงก็ให้ให้ เอฟ ซี ที่ติดตามปู่ดำอยู่ก็รอรอจักหน่อยเพื่อเพื่อความมั่นใจ เพื่อความเอ่อที่ที่แบบให้มันเอ่อปังๆโลดบ่ต้องให้บ่ต้องให้แบบว่ามามาเปลี่ยนอีกจังซี้นะจ้ะเอาให้เพิ่นแหน่ให้ปู่จำศีลจักหน่อยก่อนแล้วค่อยค่อยจะปล่อยลงให้อีกเนาะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เนี่ยถ้าผู้ใดเอ่อเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้
ค่ะ
จะถ้ามีถ้ามีติดเจ็ดนะคะจะแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็คือเจ็ดแปด เจ็ดหกแล้วก็แปดเก้าจัดซื้อได้เลยอันนี้ส่วนตัวของล่างจัดให้ให้มันติดเจ็ด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จ้ะให้มันติดเจ็ดไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ยังไม่รู้นะว่าปู่จะให้อะไร
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเด่นเจ็ดเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นเด่นเจ็ดเอ่อเจ็ดเพิ่นมาแห้งเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ่อมีความรู้สึกว่าวัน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 พุธเนาะ
ค่ะ
เลขออกวันพุธจ้ะ
อืม
เอ่อเลขออกวันพุธนี่เอ่อสำหรับสำหรับของปู่ดำเนาะที่เคยผ่านๆมาน่ะ
ค่ะ
เลขค่อนข้างจะอยู่สูงจังซี่นะ
อืม ค่ะ
จ้ะแต่บ่คือวันอื่นเอ่อถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่เขาจะเอ่อเพิ่นจะเอิ้นว่าเลขจะออกสูงๆต่ำๆจ้ะถ้าถ้าเป็นวันพุธนี่จะจะสูงจักหน่อยจังซี่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จ้ะก็ก็ลองจัดเมืองหาลอตเตอรี่ไว้เมือง
ค่ะ
ถ้าได้มือมามันหาบ่ได้จ้ะ
แม่น แม่นค่ะ
จ้ะก็มีเจ็ดแปด
ค่ะ
เอ่อแล้วก็เจ็ดหก
ค่ะ
จ้ะลองลองซื้อไว้ก่อนล่ะล่ะสวยที่สุดที่เพิ่นวงให้นี่ล่ะค่ะหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ค่ะ
จ้ะถ้ามันถ้ามันไปโทมเลขดังเขาอีกมันจะบ่ได้
ค่ะ
จ้ะกะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนก็สิคือสิบ่มีผู้ใดเอ่อเว้าให้ปู่ดำได้ละเนาะว่าเอาเลขผู้ใดมาเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อบางคนก็จะรับรู้แล้วว่าปล่อยตั้งแต่มือเลขออกเนาะ
ค่ะ
จ้ะก็คือบ่เอาของไผมาดอกแต่ของปู่ก็วิ่นแล้วไปดอกจ้ะอืม
เห็นตัวเลขก็สิรู้จักเลยเนาะ
จ้าเพราะว่าบ่บ่กอบของไผมาเป็นอันเด็ดขาดเพราะว่าของตัวเองนี่ก็เอ่อซื้อบ่หวาดบ่ไหวแล้วอืมบ่ไปอืมเอาแต่ของปู่นี่ล่ะยึดหลักปู่ไว้เอ่อสำหรับตัวล่างเองเนาะถ้าจะจับมันใส่ก็จะจับตัวเด่นของเอ่อพระอาจารย์สงวนมาใส่คือจังหวัดที่แล้วนี่เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อถึงถึงปู่ดำเพิ่นให้ เพิ่นให้เจ็ดสี่มาแต่ว่าเฮาจับหลักบ่ได้เนาะคือเฮาเพิ่นเด่นอีหยังจังซี่
แม่นค่ะ
เอ่อเอ่อปู่ดำเด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อก็ลองให้ เอฟ ซี ลองมึงนะค่ะเด้อเอ่อบ่ได้หวงบ่ได้หวงว่าโอ๊ยจับของผู้นั้นไปใส่ของผู้นี้
ค่ะ
แม่ตั้งงานก็เฮ็ดคือกันค่ะ
แม่นค่ะ
จ้าก็ลองเอ่อบ่มีผู้ใดเก่งจ้าบ่มีผู้ใดเก่งก็ลองเอาตัวเด่นของเอ่อปู่ดำกับอาจารย์สงวนลองเอาตัวเด่นนะคะเด้อตัวเด่น
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อตัวเด่นที่เล่นตัวเดียวจ้ะ
ค่ะ
ที่ที่เอ่อปู่ดำบอกว่าซื้อเลขตัวเดียว มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด
ค่ะ
จ้ะลองจับใส่กับเลขเด่นของพระอาจารย์สงวนมึง
ค่ะ
ค่ะเอ่อคิดว่าบ่พลาด
ค่ะ
จ้ะบ่พลาดแล้วก็มั่นใจว่ามันไปน้ำกันได้จังซี่นะค่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็เอาถ้าพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าถ้าอีหยังอยู่หลักใด
ค่ะ
เอ่อให้ เอฟ ซี มั่นใจได้เลยว่ามันอยู่หลักนั้นแน่นอน
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าล่างปู่ดำนี่ก็ลองเอาของเพิ่นมาจับใส่กับของปู่ดำนี่ ซึ่งมันไปน้ำกันได้
ค่ะ
จ้าแล้วก็สวยอยู่อ่าได้เงินจ้า
ค่ะ ค่ะ
ได้เงินบ่เสียเงินดอก
ค่ะ
จ้าคืองวดวังหันนี่ล่ะจับของพระอาจารย์สงวนมาใส่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเอาซีมาเป็นหลักสิบเนาะเอาหาเป็นหลักหน่วยก็ได้เงินเพิ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเอ่อเสียดายแต่ว่ามันเป็นโควิดนี่แหละไปกราบไปไหว้เพิ่นบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
อยากไปอยู่
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจังใดอันพี่ฟันกะ
ค่ะ
เอ่อค่อยนัดกันกับนุกก็ได้ค่ะอยากได้คลิปที่ว่าสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้าเอาถ้าเอาเลขสองตัวก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าจังใดก็
คันคันได้ค่ะ
จังใด เอฟ ซี ที่เคยเห็นน่ะแม่ฝันเอ่อเอาเลขลงไปก่อนหน้านั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปูมันเปลี่ยนจากเลขสามเป็นเลขห้าตัวเดียว เพราะว่าเพิ่นไม่มั่นใจ
ค่ะ
เอ่อยังไม่ชัดกับเอ่อร่างแต่งแต่งผลไม้ไม่ถูก
ค่ะ
ค่ะจังใดก็ขอโทษขออภัยก่อนเด้อค่ะ เด้ออย่าเผาด่ากันเด้อ
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเดียวนึงดอก
ค่ะ
จ้าจ้าแค่นี้แหละพี่
ค่ะ ค่ะก็ไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใจบุญเพิ่นก็บอกข่าวมาเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้าเอาขอบขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ